นี่แหละทักทายอยู่สิล่ะค่ะ คนคน คนคน นี่เด้ป่นปลาดุกค่ะสวัสดีค่ะ ใส่น้ำปลาใส่ชูรส ตาม เป็นยังไงเนาะตอนนี้พ่อล่ากำลังสิเฮ็ด ป่นปลาดุกค่ะป่น เพื่อนได้ยังกินแลงจ้า นี่แหละทักทายอยู่สิล่ะค่ะ รู้สึกว่าจะจืดก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ป่นปลาดุกมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะป่นปลาดุก มีงานส่งกับ ไปแค่นี้ก็เนาะค่ะเนาะ แม่มาทักทายค่ะ ไป เพื่อนได้ยังกินแลงจ้า อ๋อเพื่อนๆ แวะมาทักทายเพื่อนๆคือกะ บ่มีหยังมากมายหรอกค่ะ เห็นบ่เสียงท่อนละสีนาดหกจักหน่อยแน่ล่ะค่ะของมันหลายของมันหลายเนาะ ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคน บ่มีหยังมาทักทายเพื่อนๆกัน มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะป่นปลาดุก มีงานส่งกับ อ๋อเพื่อนๆ อ๋อเพื่อนๆ ป่นปลาดุก มาแท็กทายกับเพื่อนๆค่ะบ่มีงานส่งคุณมากันนี่แหละไล่ คุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่เด้ป่นปลาดุกค่ะสวัสดีค่ะ ใส่น้ำปลาใส่ชูรส ตาม เป็นยังไง รู้สึกว่าจะจืดก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาดุก อยู่ในห้องครัวด้วยค่ะห้องครัวของซีนาดหกจักหน่อยแน่ล่ะค่ะของมันหลายของมันหลายเนาะ ทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคน บ่มีหยังมาทักทายเพื่อนๆกัน มาแท็กทายกับเพื่อนๆค่ะบ่มีงานส่งคุณมากันนี่แหละไล่ คุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มาแท็กทายกับเพื่อนๆค่ะบ่มีงานส่งคุณมากันนี่แหละไล่ คุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะป่นปลาดุก มีงานส่งกับ มาแท็กทายกับเพื่อนๆค่ะบ่มีงานส่งคุณมากันนี่แหละไล่ คุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะดีค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้พอลากะ อยู่ในห้องครัวค่ะอยู่ในห้องครัว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้มาป่นปลาดุก เนาะเพื่อนๆ มาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะป่นปลาดุก มีงานส่งกับ ตำ ได้หยังกินแลงเนาะแต่ละคน ได้หยังกินแลงค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี รู้สึกว่าจะจืดก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาดุก อยู่ในห้องครัวเด้อค่ะห้องครัวของพี่ค่ะ สวัสดีทักทายเพื่อนๆเด้อค่ะ ตอนนี้พอลากะ อยู่ในห้องครัวค่ะ อยู่ในห้องครัวดีแล้วทักทายอยู่สิล่ะค่ะ ป่นปลาดุกสีนาดหกจักหน่อยแน่ล่ะค่ะ ของมันหลายของมันหลายเนาะทักทายสวัสดีเพื่อนๆทุกคนบ่มีหยังมาทักทายเพื่อนๆกันดีแล้วทักทายอยู่สิล่ะค่ะ เพื่อนๆได้หยังกินแลงจ้า แวะมาทักทายเพื่อนๆคือกะบ่มีหยังมากมายหรอกค่ะ เห็นบ่เสียงท่อนละเพื่อนๆมาทักทายกับเพื่อนๆค่ะบ่มีงานส่งคุณมากันนี่แหละไล่คุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ นี่แหละทักทายอยู่สิล่ะค่ะ ตำได้หยังกินแลงเนาะแต่ละคนได้หยังกินแลงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีและทักทายอยู่สิล่ะค่ะ ป่นปลาดุกดีเด้ป่นปลาดุกค่ะ สวัสดีค่ะ ใส่น้ำปลาใส่ชูรสตำเป็นยังไงเนาะแวะมาทักทายเพื่อนๆคือกะบ่มีหยังมากมายหรอกค่ะ เห็นบ่เสียงท่อนหลาต่ำได้หยังกินแลงเนาะแต่ละคนได้หยังกินแลงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะบ่มีหยังดอกค่ะมื้อนี้มาป่นปลาดุก ตอนนี้พ่อลากำลังสิเฮ็ดป่นปลาดุกค่ะป่นปลาดุกข้นๆ ตำ ได้หยังกินแลงเนาะแต่ละคน ได้หยังกินแลงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี รู้สึกว่าจะจืดก็ใส่น้ำปลาเนาะค่ะเนาะ ปลาดุก